กล่าวสวัสดีทุกท่านดูกับผม joq TV ผมไว้เกมซอสบอลในภาคี เจอได้เองครับ โอ้เหมือนว่าเขาใช้ skill ใหม่อยู่แฮะ คือผลวันรีวิว skill นะคือ skill ที่ผมใช้แกแต่เหมือนว่าเมื่อกี้จะมีคนใช้ skill ไปแล้ว เอือ มันคือ skill ที่ผมใช้ตอนนี้ครับ skill นั้นมีความสามารถเสกคือเมื่อศัตรูมาตีลูกบอลหาเรา ถ้าเกิดเรากดใช้ skill เราจะพุ่งหาศัตรูคนนั้น ในขณะที่ศัตรูติด stun นั่นเองครับ คือซิดเนี่ย ซึ่งติด stun ซึ่งระยะหนึ่งนะ ก็มีให้เนี่ยสำหรับ skill นี้ วันนี้ผมก็อัดคลิปใหญ่10รอบไปนะ ตั้งแต่วันให้ค่าจนถึงวันนี้เนี่ย ในคลิปนี้อาจจะสั้นๆหน่อยกัน เพราะว่าผมกลัวว่าคลิปมันจะไอ้นั่นอีก ก็เลยอัดคลิปแค่5 นาทีพอ ขอพูดในคลิปสั้น แต่ก็โคตรสภาพอากาศเลยกัน เพราะสภาพอากาศนี่แกแม่งคลิปเลยโคตรสั้นเลย อัดคลิปให้กี่นาทีแม่งก็คลิปหายไปแล้ว โอเคผมจะใช้ skill ให้ได้กัน แต่มันจะก็หากินหาผมภายในลูกบอล มันพุ่งหาแบบนี้ครับ แล้วก็จะเห็นโซ่ติดที่ตัวติดที่เพื่อนคนนั้นใช่ไหม นี่คือโดน stun หรือโดนหนูช่วยขนาดนึงอ่ะ แต่แค่ชั่วคราวเท่านั้นครับ และ skill นี้ค่อนข้างจะ cooldown ไวนิดหน่อยฮะ แตก ให้ดูผู้อื่นกัน คนนี้สติปเปอร์เนี่ย อู้ใช่ แบ็คเลยฮะ ใช่เปล่าวะ โอเคมาเขาจะแม็กแล้ว ขอร้องคลิปอย่างนี้นั่นเถอะ แค่5 นาทีก็พอแล้ว อันคลิปเป็นสั้นแต่ก็ช่วยไม่ได้ เพราะว่าหนึ่งเน็ตเริ่มไม่ค่อยดี มันก็เป็นพวกสภาพอากาศช่วงหน้าหนาวแหละ ถ้าไม่ไงผมก็ขอจบคลิปไว้ด้วยกัน แม้ที่สื่อไงจะไม่ได้ถึงแค่8 นาทีพอ แต่ผมขอให้5 นาทีก็พอแล้ว กลัวว่าคลิปมันนั่นอีก โอ้อ๋อลืมบอกไป มันมีบั๊กบางอย่างนะ ไม่สิ ถ้าเกิดเรากดตีก่อนก่อนที่ใช้ skill ก็ การตีก็จะไร้ผลเลยอ่ะ การใช้ skill ก็จะไร้ผลเลยอ่ะ เดี๋ยวพูดง่ายๆคือ อย่าไปเผลอกดตีก่อนก่อนใช้ skill ครับ ไม่นั้น skill ก็จะไม่ทำงานอ่ะ คือเราใช้ skill ก่อนครับ เอาโอเค อีกไม่นานแล้ว โอเค ผมก็ขอจบคลิปเลยด้วยกันนะครับ เพราะผมกลัวว่าคลิปมันจะหยุด โอเค ผมขอจบเพียงนี้กัน ใครชอบกดไลค์กดติดตามเพื่อตามคลิปใหม่จากผมด้วย ค่อยเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ได้ครับ ขอคลิปแบบหายนะ เอากูไม่ติดอีก เจอใหม่ครับบาย